Music for Future ดนตรีเพื่ออนาคต เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไป มุ่งเน้นให้เด็กเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีการเรียนการสอนดนตรีอย่างเข้มข้น เหมาะสำหรับเด็กแต่ละช่วงวัย น้องๆที่มีใจรักและอยากพัฒนาทักษะทางด้านดนตรี โรงเรียนจะช่วยผลักดัน พัฒนาความเป็นมืออาชีพ ด้วยหลักสูตรจากสถาบัน MI Hollywood จากสหรัฐอเมริกา และ Trinity College of London อีกทั้งมีการวัดผลประเมินอย่างต่อเนื่องและจริงจัง เพื่อเตรียมพร้อมสู่ความเป็นมืออาชีพ